มึงจะบอกว่าเขาทำเล่นอะไรไม่ได้เลยเหรอแต่เขาเป็นระดับหนึ่งวงการ cast เกมอะ
Free Fire ก็โง่ฟีฟ่าก็โง่
โอ้โห Free Fire นี่ตัวโง่เลยกูด่ายับอะ
GTA ก็โง่
Free Fire ถ้า Free Fire นี่เป็นเอามากเลยแหละกูบอกเลย
คือมึงวันนี้กูสามารถสั่งได้นะ กูจะฆ่ามันแบบ มันไม่อยากเล่นกับกูอีกเลยหรือว่าอยากให้กูกินตังค์มันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆก็จะเล่นแบบโง่ๆให้มั่งหรืออะไรมั่ง
เอาให้แบบมันไม่ได้ยิงอะเอาให้มันไม่ต้องยิ้มอะ
อยากได้แบบไหนอะ
เอาให้แบบไม่อยากเล่นแล้วอะทำได้ไหม
ทำได้ดิ
เอาแบบไม่ต้องยิงอะแบบไม่ต้องเล่นอะเอาแบบไม่ได้เล่นอะ
กูอยากกินให้ถึงแสนก่อน
อันเนี้ยไอ้หลุยไอ้อะไรเงี้ย เดินเซโซแซกโซขวา
ไอ้หรือก็หาตัวตีมมาให้
มีไอซีอะไรอีก
จาก็หาของไปอย่างนั้นน่ะหาของไปใช้เขา
และอีกอย่างนะมานั่งท้าฟีฟ่าเนี่ยกูก็ไม่รู้ว่าเขาจะแก้ได้หรืออะไรนะเหมือนแบบเหมือนบอลอบตอ่ะมาสู้กับบอลโลกแล้วก็มาสู้ไม่ได้ก็ยังจะเล่นกูก็ไม่รู้มันจะเล่นทำไม กูหาเหตุผลไม่ได้จริงๆเลยนะในแต่ละวันที่แบบอยู่ๆก็มาอยากแพ้มา เหมือนมาแจกจ่ายอ่ะกูก็ไม่รู้ว่าเขาทำไปเพื่ออะไรเนาะ
ถูกถูกพี่ ถูกถูก
เออ
มาละ
ดูอ่ะ ดูเก้าอี้ว่ะ
เอาเพื่อนพี่ไปไหนอะน้อง
จะหักแล้วน่ะ
น้องเพื่อนพี่ไปไหนอะ
อ๋อเพื่อนเพื่อนพี่เหรอไปกินยาแก้แพ้อยู่
ให้พี่เอามันงอมไหมหรือว่ายังไง
เอาให้แบบมันไม่อยากกลับมาเล่นฟีฟ่าเอาให้มันลบเกมไปเลยได้ปะ
เมื่อวานมันบ่นเมื่อวานมันจะลบแล้วเมื่อวานมันจะลบแล้วเมื่อวานมันจะลบแล้ว
เออเอาให้มันแบบอยากไม่อยากเล่นเกมนี้ไปเลยเอาให้แบบเปลี่ยนเกมอะไรไปเลยอ่ะ
รู้อย่าเลยพี่เปลี่ยนเกมเป็นเปลี่ยนเกมอื่นก็แพ้
มึงจะบอกว่าเขาทำเล่นอะไรไม่ได้เลยเหรอแต่เขาเป็นระดับหนึ่งวงการ cast เกมอะ
Free Fire ก็โง่ฟีฟ่าก็โง่
โอ้โห Free Fire นี่ตัวโง่เลยกูด่ายับอะ
GTA ก็โง่
Free Fire ถ้า Free Fire นี่เป็นเอามากเลยแหละกูบอกเลย หนักอะเอาง่าย Free Fire นี่เละ
แล้วเขาบอกพี่ตั้งฟันหล่อจริงไหม
ไม่จริงหรอกครับฟันหลอกกูแก้ไปตั้งนานแล้วตั้งกี่สี่
อ่ะ
เยอะๆพี่
ให้กลัวมันเลยไหมนี่
เอาดิ
อ่ะมึงอยากไม่
มันไปไหนไม่รู้
คือมึงวันนี้กูสามารถสั่งได้นะ กูจะฆ่ามันแบบ มันไม่อยากเล่นกับกูอีกเลยหรือว่าอยากให้กูกินตังค์มันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆก็จะเล่นแบบโง่ๆให้มั่งหรืออะไรมั่ง
เอาให้แบบมันไม่ได้ยิงอ่ะเอาให้มันไม่ต้องยิ้มอ่ะ
อยากได้แบบไหนอะ
เอาให้แบบไม่อยากเล่นแล้วอ่ะทำได้ไหม
ทำได้ดิ
เอาแบบไม่ต้องยิงอ่ะแบบไม่ต้องเล่นอ่ะเอาแบบไม่ได้เล่นอ่ะ
กูอยากกินให้ถึงแสนก่อน อันนี้กูพูดจริงๆ
เอาให้ร้องขอไปเลย พี่ก็สงสารเขาน้อย
กูอยากกินถึงแสนก่อนอะ
สงสารเขาพี่
ก็ดูดิความฉลาดของเพื่อนผมอะมีรหัสพันล้านล้านนะ มีรหัส2รหัสมีรหัส14,000 ล้านล้านกับพันล้านล้านอะมันเล่นรหัสพันล้านล้านอะ ฉลาดไหมอะคนดู
ก็กูไม่รู้ไง
มันบอกว่า 14,000 ล้านล้านเจาะง่ายก็นั่นอะดูแค่นี้ก็รู้แล้ว
ไอคิวอ่ะ
ไอคิวดีจัดเลยอะก็รหัสพันล้านล้านกับหมื่นหมื่นหมื่นล้านล้านอะแต่มันเล่นรหัสพันล้านล้านอะสุดยอดปะ
เขามีปัญหาเรื่องตัวเลขในสมองเปล่า
คิดแค่นั้นก็น่าจะรู้แล้วนะคนดูว่าเพื่อนผมเขาฉลาดแค่ไหนหรือว่าเขาแบบต้องการให้ผมแบบ ชนะหรือเปล่าเป็นไปได้ไหมตั้ม
นั่นน่ะสิ ที่มารีไปใส่ชุดคอสเพลย์หมาทำไมวะ
ไหนวะเอาเพื่อนกูเหรอ
ไปแล้วเรียกชื่อเทียออกกล้องไปเลย เขาไปไหนวะเขาไปขี้เหรอ
เออไปนั่นไปนี่แหละ
ที่ไม่รู้เวลาเนาะ
ใหม่มันไม่ได้แตกครับมันเป็นที่ TS3 ครับ ต้องไปที่ Discord มันจะไม่แตก
พี่คิงลองไป two option ดิ
ทำไมเรื่องไม่แตกกันนะ
เอาลองไป
to option
Capture
capture
สามอันล่างได้ติ๊กปะ
ติ๊ก
ใช่เหรอ
ใช่ติ๊ก
ทำไมมันเป็นวะ
แต่ว่า Discord ไม่เป็นนะ เป็นเพราะอะไรกันไม่รู้ มันไปตายไหนเนี่ย นะ ไอ้ตั้ม
ไม่รู้ ไม่รู้เมืองคลัง
ให้กูเอามันไหมนี่วันนี้สรุปคนดู อยากเห็นแบบไหนอยากเห็นให้ผมกินตังไปเรื่อยๆหรือว่าอยากให้แบบ เอาวันนี้คือวันนี้จบเลยอ่ะ เอาแบบวันนี้จบเลยก็ได้นะผมจัดให้ได้นะ เอาแบบลบเกมไปเลยอ่ะ โอ้งอมขั้นสุดไม่เอาไม่อยากทำ เอาขนาดนั้นเลยเหรอคนดู มันไปใต้ไหนของมันเนี่ย
User joined your channel.
ไอ้ตั้มมันไปใต้ไหนเนี่ย
เอาแล้ว
มันไปใต้ไหน
User in your channel timed out.
เออ
เพื่อนพี่อ่ะ
นั่นดิ พี่ขอเปิดเสียงอะไรที่เขาแบบเคยแพ้ผมได้ปะ
ได้อ่ะเดี๋ยว
ตั้มพี่ขอโทษนะที่พี่ห้าวพี่ด่าเองพี่ขอโทษจริงๆคืนเงินพี่เถอะนะครับ พี่ขอโทษจากใจจริงๆอะพี่สาระไม่ว่าแหละ
อันเนี้ยคือหลังไมค์ตอนที่เขาเล่นฟีฟ่าผมอะแล้วเขาสู้ไม่ได้อันนี้สาระนะอ่ะเผื่อไม่ได้ยิน
ตั้มพี่ขอโทษนะที่พี่ห้าวพี่ด่าเองพี่ขอโทษจริงๆคืนเงินพี่เถอะนะครับ พี่ขอโทษจากใจจริงๆอะพี่สาระไม่ว่าแหละ
ตามจริงมันเป็นคลิปบ้าแบบคลิปบ้าเลยแต่ว่าผมเอาแค่เสียงพอ
โอ้โห โอ้
แต่แบบอันนี้มีจริงๆที่คนแบบชอบไม่เชื่อไงว่าเขาแพ้ผมแล้วเขามาขอเงินคืนหลังไมค์นะอันเนี้ย
โอ้
เขาบอกว่าถ้าเกิดโพสต์ลงเฟซเขาจะหักเพื่อนเลยไอ้เขาแบบเขาจะไม่คุยกับผมแบบตลอดเลย
เสียจัดเลยอันนี้เสียจัดจริงอันนี้
<laughs> แต่ขอเปิดอีกที
ตั้มพี่ขอโทษนะที่พี่ห้าวพี่ด่าเองพี่ขอโทษจริงๆคืนเงินพี่เถอะนะครับ
เสียใจ โอ
พี่ขอโทษจากใจจริงๆอะพี่สาระไม่ว่าแหละ
้
<laughs> และในคลิปนะหน้างอมแบบหน้างอมเกิ้งอ่ะ
เชี่ย อันนี้อายจริงอันนี้อายจริงอันนี้อายจริงอันนี้บอกเลยอันนี้อายจริง
<laughs> ก็มันอยากให้กูขายนะฮะ <laughs> เสียงในคลิปหน้างอมกัก
ไอเปียมาไอเปียไอเปียไอเปียมาฟังดิไอเหี้ยเปียมาฟังดิ
เออ
ไปพี่คิง
ไอเบียร์
ว่า
ฟังเสียงนี้มึงจำได้ปะที่เขาเคยเล่นฟีฟ่าแล้วเขาขอเนี่ย
ตั้มพี่ขอโทษนะที่พี่ห้าวพี่ด่าเองพี่ขอโทษจริงๆคืนเงินพี่เถอะนะครับ พี่ขอโทษจากใจจริงๆอะพี่สาระไม่ว่าแหละ
แต่กินร้องจัดเลยตาเอ้ย
เสียงมันพวกจะล้ออ่ะเสียงมันพวกงอมอ่ะ
รออะไรพวกร้องร้องพวกงอมมา
เออแล้วมึงคิดสภาพตอนเจอพี่คิงแล้วมันจะเป็นขนาดไหนอะ แย่เอาง่าย
ผมไม่คิดว่าเขาจะกรีดร้องอย่างนี้นะ เพราะว่าเขาพูดเขาแบบส่วนหรูจัดเลยพี่ตา
<laughs>
แต่เขาขอพี่ขนาดนี้ก็น่าจะรู้อะ Free Fire ผมจำได้เลย Free Fire เขาตอนเขาโดนพี่ด่าเขาก็ร้องไห้ ฟีฟ่าเขายังขอร้องอยู่วะนะ
ไปไหนแล้ววะตกท่อตกซ่วมไปแล้วมั้ง แต่วันนี้ถ้าเกิดเรายิงเสร็จเราก็จะมีเอฟเฟกต์นี้
ง ปังปังปัง
วันนี้มันจะมีเสียงแบบนี้ออกมาจากปากเขาหรือเปล่านะ
มันไปไหนอะมันไปไหนอะ
เออ
ไอ้ตั้มมีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหมน้อง
เดี๋ยวหายไปหมดแล้วลบไปหมดแล้ว